สวัสดีครับนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษานะครับ วันนี้ครูโจนะครับ จะมาสอน วิชาทัศนศิลป์นะครับ ในเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้นักเรียนยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1อยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียน ในเรื่องการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะครับ นักเรียนสามารถดูหนังสือประกอบได้นะครับ หนังสือ ทัศนศิลป์ม.3 นะครับ ตั้งแต่หน้าที่ 14 นะครับ จนถึงหน้าที่ 18 นะครับ ถ้าใครมีก็เอามาเปิดดูไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ นักเรียนลองดูตัวอย่างก่อนนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ การสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ ก็จะเรียนเรื่องความหมายของการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเรียนเรื่องรูปแบบ ของศิลปะนะครับ เรามาดูความหมายของการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ก่อนนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการอิสระนะครับ ไม่เป็นทาสของลัทธิ ใดๆนะครับ มีความคิดที่เริ่มก้าวหน้านะครับ คิดค้นสิ่งใหม่ มีลักษณะเฉพาะตัวนะครับ เป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็มีเอกภาพนะครับ เช่นงานนี้นะครับ เป็นลักษณะเฉพาะตัวเลย อันนี้เป็นผลงานของ วินเซนต์แวนโกะนะครับ ชื่อภาพ Starry Night นะครับ เป็นจิตรกรชาวดัตช์นะครับ ก็การสร้างสรรค์นะครับ ก็จะตรงข้ามกับ การเลียนแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลียนแบบธรรมชาติ หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ การสร้างสรรค์ก็ทำขึ้นโดยการใช้ธรรมชาติเป็นสื่อนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเติมหรือตัดทอนนะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับก็มีการ ตัดทอนทำให้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็แสดงอารมณ์สื่อความหมายนะครับ เป็นส่วนตัวนะครับ เป็นเฉพาะตัวของจิตรกรแต่ละคน อันนี้เป็นผลงาน ของปิกัสโซนะครับ เป็นศิลปินชาวสเปนนะครับ ชื่อภาพผู้หญิงร้องไห้นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะเฉพาะตัวนะครับ เหมือนกันเลย อันนี้เป็นศิลปะ ผลงานของอาจารย์ดร.ถวัลย์ ดัชนีนะครับ จะเป็นการใช้ความเร็วนะครับ วาดอย่างฉับพลันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานเฉพาะตัวนะครับ เป็น มีทั้งงานจิตรกรรมแล้วก็ สถาปัตยกรรมนะครับ เป็นผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ นี่นะครับ ความเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ลายกระหนกของท่านจะเป็นลักษณะแหลมๆอย่างนี้นะครับ ทั้งงานนี่คืองานจิตรกรรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมนะครับ อันนี้มาดู รูปแบบของศิลปะนะครับ ก็จะแบ่งเป็นศิลปะเพื่อศาสนา ศิลปะเชิงความคิดนะครับ แล้วก็ศิลปะ ประชานิยมนะครับ ศิลปะเพื่อศาสนานะครับ ก็เป็นแนวคิดการสร้างสรรค์ของศิลปินทั่วโลกเลยนะครับ ที่มีความศรัทธาต่อ ศาสนานะครับ รวมทั้งศิลปินที่นำเอาเรื่องราวของศาสนาเป็น มาเป็นโครงเรื่องในการสร้างงานนะครับ มีทั้ง ศาสนาพุทธคริสต์อิสลามนะครับ นี่ศาสนาพุทธนะครับ เป็นเรื่องของวงจรชีวิตนะครับ ของคุณพิชัยนิรันดร์นะครับ นี่ศาสนาคริสต์ก็จะเป็นพวกกระจกสีนะครับ ตามโบสถ์ ของ นี่ ศาสนาอิสลามก็ จะมีลวดลาย ที่ทำจากกระเบื้องเคลือบนะครับ นี่เป็นผลงาน เกี่ยวกับเอาเรื่องของ ศาสนามา เป็นโครงเรื่องนะครับ อันนี้คือภาพมารผจญนะครับ ของอาจารย์ถวัลย์ อัชนีนะครับ งานอาจารย์จะออกในสี ดำนะครับ ดำแดงขาวเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ ชื่อภาพเทศนาธรรมณแดนทิพย์นะครับ นอกจากเป็นจิตรกรรมท่านก็ยัง อาจารย์เฉลิมชัยก็ยังสร้างเป็นสถาปัตยกรรมด้วยนะครับ อันนี้คือวัดร่องขุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของ อาจารย์ประเทืองเอ็มเจริญนะครับ ชื่อภาพพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญทุกกิริยานะครับ นี่ก็จะเป็นผลงานของ อาจารย์ พิชัยนิรันดร์นะครับ ชื่อภาพระดับชีวิตนะครับ การพัฒนาการเจริญเติบโตของดอกบัวนะครับ ขึ้นไปจน สู่ความแสงสว่างนะครับ จะสังเกต สีนี้จะเป็นโทนเย็นนะครับ บน ความน่าจะเป็นเกี่ยวกับสวรรค์ความสุขอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนนี้ก็จะสีโทนร้อนความอยู่ใน ยังไม่พ้นกิเลสนะครับ อันนี้เป็น ทางศาสนาคริสต์นะครับ ชื่อภาพพระเยซู รับศีลจุ่มนะครับ เป็นสีน้ำมันบนภาพ บนไม้นะครับ ภาพนี้ก็จะเป็น ภาพ กำเนิดวีนัสนะครับ ของซานโดนะครับ นี่ก็ เป็นผลงาน The Last Supper นะครับ อาหารมื้อสุดท้าย ของเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับ แล้วก็จะมีงานกระจกสีนะครับ ศาสนาคริสต์ก็จะโดดเด่นในเรื่องนี้มากนะครับ นี่ก็เป็นสถาปัตยกรรมนะครับ เป็นโบสถ์ทางศาสนาคริสต์ ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยครับ ออกแบบ โดย อันโตนี เกาดีนะครับ เป็น สถาปนิกชาวสเปนนะครับ ส่วนลายดอกไม้ที่สลับซับซ้อนนี่ก็จะเป็นทาง ศาสนาอิสลามนะครับ จะเป็นการประดิษฐ์ตัวอักษรนะครับ อันนี้อยู่ในมัสยิดในประเทศตุรกีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพรมของตุรกีนะครับ นี่ก็จะเป็น มัสยิดนะครับ อยู่ที่เยรูซาเล็มนะครับ อิสราเอล แล้วก็ดินแดนของปาเลสไตน์นะครับ เนี่ยลายกระเบื้อง จะเก่งในเรื่องของการ ทำลายกระเบื้องเคลือบนะครับ ต่อไปศิลปะเชิงความคิดนะครับ เป็นศิลปะที่จะเน้นการแสดงออกซึ่งความนึกคิดของศิลปินนะครับ ในการทำกิจกรรมหรือสร้างสรรค์งานศิลปะนะครับ โดยเป็นภาพเขียนหรือว่าประติมากรรมนะครับ หรือว่าสื่อผสม รูปแบบอื่นๆนะครับ ตามทัศนะ และความคิดของศิลปินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ของคุณสุกิจชูศรีนะครับ ภาพเด็กหญิงแล้วก็ จะสังเกตเห็น จะมีเงา นี่นะเงาของ ใบโพธิ์ใบโพธิ์ที่ มี ชีวิตสดใสอยู่นะครับ บนหน้าเด็ก ส่วนด้านข้างก็จะเป็นที่ร่วงโรยนะครับ อันนี้ก็จะ เนี่ย หล่นแห้งไป อันนี้ถือบัวที่มันเหี่ยวเฉานะครับ ส่วนในตาดำตรงนี้นะครับ จะมี รูปของพระนะครับ ก็จะเหมือนให้เห็น สัจธรรมนะครับ ว่าคนเรา มีเกิดแก่เจ็บตายล่วงโรยไปตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลงาน ของศาสตราจารย์กมล ทัศนาชลีนะครับ ศิลปินแห่งชาติเหมือนกัน ชื่อภาพการต่อสู้กับโควิด -19 นะครับ นี่ก็เป็น ศิลปะเชิงความคิดนะครับ นี่ก็เป็นของศาสตราจารย์วิโชคมุกดามณีนะครับ เป็นศิลปินแห่งชาติเหมือนกันครับ ต่อไปศิลปะ ประชานิยมนะครับ หรือว่า Pop Art นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งของศิลปะที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาและอังกฤษนะครับ เป็นศิลปะที่มีความสำคัญกับเนื้อหา ของวัฒนธรรมสังคม สังคมบริโภคครับ แล้วก็ การดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคม มีแนวความคิดประชดประชันนะครับ สะท้อนเสียดสีผ่านผลงานศิลปะนะครับ รวมถึงการโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็ประชาสัมพันธ์ แล้วก็พวกสารสนเทศด้วยครับ อันนี้เป็นผลงานของ รอยนะครับ ลิกเทนสไตน์นะครับ เป็นสีน้ำมันนะครับ นี่ก็จะเป็นผลงาน pop art ชิ้นแรกๆนะครับ นี่เป็นผลงานของเอดูอาโด ปอลลอซี่นะครับ เป็นงานคอลลาจนะครับ งานปัดติดนั่นเองนะครับ ก็จะมี รูปผู้หญิงนะครับคนนี้แล้วก็จะมี โคคาโคล่านะครับ เป็นการปาดติด อันนี้ก็จะมีเครื่องบินสมัยสงครามโลกนะครับ ครั้งที่2อันนี้ก็ นี่ครับ มีเชอรี่ มี ผู้ชายถือปืนนะครับ แล้วก็ ยิงออกมา มีคำว่าพ็อปนะครับ นี่เป็นงานชิ้นแรกๆ ยุคแรกๆของศิลปะ pop art นะครับ นี่ก็เป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชื่อกระป๋องซุปแคมเปญนะครับ เป็นผลงานของแอนดี้วอร์ฮอลนะครับ ศิลปินชาวอเมริกันนะครับ อันนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เขาชอบกินซุปนี้มากนะครับ แล้วก็เลยสร้างสรรค์งานออกมานะครับ นี่งานที่เขาแสดงนะครับ จะนี่ฮะทั้งชุดนี้เลยนะครับ เป็นกระป๋อง น้ำกระป๋องซุปนะครับ 32 ชิ้นนะครับ เป็นงาน ที่แสดงออกมาเป็นงานทำซ้ำๆนะครับ นี่ก็เป็นผลงานอีก หลายๆชิ้นของแอนดี้วอร์ฮอลนะครับ ผลงานของเขาจะโดดเด่นคือเขาจะทำ เป็นเทคนิค ภาพพิมพ์ซ้ำๆนะครับ หรือว่า silkscreen นั่นเองนะครับ อันนี้ก็นะฮะสกรีนแบบหน้า มาริลมอนโรนะครับ แต่ว่าซ้ำๆกันหลายๆแบบ อันนี้ก็ ประธานาธิบดีของจีนนะครับ เหมาเจ๋อตุงนะครับ อันนี้เป็นผลงานของลอยนะครับ ลอยลิสเส้นสไตล์นะครับ ชื่อภาพ In the Car นะครับ ภาพในรถยนต์นะครับ โดดเด่นของเขาคือพอขยายออกมานะครับ มันจะ เป็นรอยเห็นรอยของเนื้อสีอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็จะเป็น ของ คีธแฮริงนะครับ เป็น ชื่อผลงานคือสุนัขเต้นรำนะครับ สุนัขของเขาก็จะเป็น สีสันสดใสเป็นคล้ายๆคนนะครับ ใช้เส้นง่ายๆนะครับ ไม่สลับซับซ้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลงานของ เคลโอเดนเบิร์กนะครับ ผลงานก็ชื่อที่หนีบผ้านะครับ เขาจะทำให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ดู ใหญ่กว่าของจริงนะครับทำให้ โดดเด่นขึ้นมานะครับ ส่วนอันนี้เป็น งานของ เจมส์นะครับ ชื่อภาพก็คือ การเลือกประธานาธิบดีนะครับ นี่ก็จะเป็นใบหน้าของ ประธานาธิบดี จอห์นเอฟเคนเนดีนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็น โฆษณาของรถยนต์เชฟโรเลตนะครับ เป็นของอเมริกา อันนี้ก็จะเป็นมาจากหนังสือการทำอาหารนะครับ เอามา ผสมกันนะครับ อันนี้โอ้โหสีสันสดใสมากเลยครับ อันนี้เป็นผลงานของ ทาเคชิ มุราคามินะครับ เป็น ชาวญี่ปุ่นนะครับ นักเรียนจะดูภาพเขาด้านหลังนี้นะ จะเห็นดอกไม้ที่ยิ้มยิ้มเนี่ยนะครับ ดอกไม้สีหลากหลายนี่เป็นยิ้มยิ้มนี่ คือดอก มุราคามินะครับ อันนี้ก็จะเป็น งาน น่ารักน่ารักนะครับ อันนี้ของ โน้ตอุดมแต้พานิชนะครับ ก็จะมีทั้งงานที่เป็นงาน ประติมากรรมปั้นนะครับ แล้วก็มีการวาดด้วยนะครับนี่นะงานวาด นี่เป็นของคนไทยเรานี่เองนะครับ นี่อีกชิ้นหนึ่งนะครับของโน้ตอุดมแต้พานิชนะครับ วาดใหญ่มากนะครับ พอ มาสมัยใหม่เริ่มใช้คอมพิวเตอร์ในการช่วยนะครับ อันนี้ก็เป็น Pop Art เหมือนกันนะครับ พวกเส้นพวกสีนี่ครับจะเป็นแข็งๆเขาใช้คอมพิวเตอร์ช่วยนะครับ จะให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยนี่คือภาพของ จอห์นเลนนอนนะครับ คำถามหลังเรียนนะครับ ข้อใดคือศิลปะเชิงความคิดนะครับ ข้อกอนะครับ ข้อขอนะครับ ข้อคอนะครับ นักเรียนลองคิดดูนะครับ ข้อกอไก่นะครับ เป็นศิลปะเชิงความคิดนะครับ คำถามหลังเรียนอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อใดคือ ศิลปะประชานิยมนะครับ หรือว่า Pop Art นะครับ ข้อกอนะครับ ข้อขอนะครับ ข้อคอนะครับ นักเรียนลอง ตอบดูนะครับ ข้อขอไข่นั่นเองนะครับ เป็นเทคนิคภาพสกรีนทำซ้ำๆนั่นเองนะครับ คำคมศิลปะนะครับ ทำก็โดนด่า ไม่ทำก็โดนด่า เลือกทำดีกว่า อย่างน้อยขณะที่โดนด่า ก็ยังมีอะไรทำนะครับ เป็นคำกล่าวของโน้ตอุดมแต้พานิชนะครับ มีภาพประกอบด้วยนะครับ เลิฟๆนะครับ สำหรับวันนี้ ครูโจ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ